วันนี้มาเลาะเบิ่งแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลแห้ง ก็เลยมาเลาะเบิ่ง บ่มีคลิปลง ก็เลยพาเบิ่งแม่น้ำมูล แม่น้ำมูลแห้ง ไปเบิ่งกันครับ น้ำแห้งเบิด ฟังน้ำไหลมาตกเบ็ดนี่ล่ะ นี่แห้งเบิดแล้ว น้ำมูล ขี่มาเลาะเบิ่งเลยดอก เบิ่งน้ำ ตะเว็นสิตกดินล่ะ ฝั่งมูล แต่ก่อนน้ำไหล เดี๋ยวนี้เหลือแต่โกนมูล หมานบ่ครับ ปลาหยัง ตกปลากดเด้อ เดี๋ยวสิพาเลาะโน่น ฮอดสะพานมูล เลาะนำฝั่งไปเรื่อย เพิ่นตีปลาโด กำลังตีปลาโด ตีชะโด แหย่มูล เปิดแปงมา นี่ แหย่แปงมาอันว่า ตกปลากด ขี่เลาะไปในฝั่งมูล ขี่ไปเรื่อย เขาเฮ็ดทางดี รอเบิ่งเพิ่นหาปลาแหน่ไปเรื่อย แม่น้ำมูล น้ำมูลแห้ง ไปมองหาปลา เว็นแหย่ตา คนก็มาเล่นในน้ำมูล ออกกำลังกายก็ได้ แล่นออกกำลังกาย ฝั่งแม่น้ำมูล คนมารอเล่นเลย ขี่รถเลาะมานำฝั่งแม่น้ำ มาแต่พุ้น ขี่เลาะไปเรื่อย คนยืนเลาะมาเรื่อยๆ ตามฝั่งแม่น้ำมูล เลยไปสะพาน สะพานมูล พู้นอยู่ไกลพุ้น แนมเห็นดอกสู่แสง เดี๋ยวขี่ไปเรื่อย เลาะไปเรื่อย ตามฝั่งแม่น้ำนี่แหละ น้ำมันแห้ง ปลาก็หลาย เอาปลาบ่อนมีตัวใหญ่ พุ้น บ่อนในแม่น้ำ พามาเบิ่งวิวทิวทัศน์แม่น้ำมูลซื่อดอก แม่น้ำมูล หาดทราย หาดทราย ทางพุ้นก็เล่นหาดเพื่อน เล่นหาดทราย พากันมาเล่นหาดทราย ลางคนก็มาตกปลากระทิง มีทางลงพร้อม ตกปลากระทิง ปลาหลาด ไผอยากก็มาตกปลาหลาด ไผบ่อยากก็บ่มาตก พุ้นปลาน้อย ฝั่งแม่น้ำมูล ฝั่งแม่น้ำมูล พาเบิ่ง หญ้าขึ้นเบิดแล้ว นำฝั่งฮั้วก็ได้ มีคนมาถาง มีปล่องให้ลงพร้อม ไผอยากมาเล่นก็มา เป็นที่สาธารณะ ฝั่งแม่น้ำมูล เขาเฮ็ดกั้นน้ำไว้ ไปขึ้นเบิ่งสะพาน พาไปเบิ่งสะพาน เห็นเพิ่นจะมาเรียงตาฝั่งแม่น้ำมูล หินใหญ่ กองหิน เอามาเรียงตาฝั่งแม่น้ำมูลไว้ กันน้ำเซาะ เบิ่งสะพาน เลาะมาฝั่งแม่น้ำแล้ว มาเลาะขึ้นสะพานเบิ่ง ขี่เลาะพามาชมวิว ช่วงน้ำมันแห้ง น้ำมูลแห้ง ถึงสะพาน เคยไปตกเบ็ดนี่แหละแต่ก่อน เพิ่นสิเฮ็ดไปฮอดฝั่งมูล ฝั่งตึก หม่องแข่งเรือ ก่อนว่าตกปลานี่ล่ะ นี่กำลังก่อไปเรื่อย เฮ็ดเลาะฝั่ง เลยพาเบิ่งวิวทิวทัศน์ยามแลงๆ ตะเว็นตกดิน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ รังสรรค์แชแนล ในช่องยูทูบนะครับ บ่มีคลิปลงก็เลยพามาเลาะเบิ่งแม่น้ำมูลนะครับ กำลังสร้างตลิ่งกั้นน้ำ ฝั่งแม่น้ำมูล พามาเลาะเบิ่งแม่น้ำมูลซื่อครับ บ่มีคลิปลงก็เลยหาคลิปลงซื่อ เลาะเบิ่งแม่น้ำมูล กองหินใหญ่ เขามาเรียง กองทรายแม่น้ำมูล ส่ำได้ซื่อๆ ล่ะ ทรายบ่ต้องดูด บ่ต้องล้างยาก เอาไปก่อสร้างได้เลย กองส่ำภูเขาเนี่ย ทราย พุ้นน่ะ ทรายแม่น้ำมูล ส่ำได้ฟรีๆ บ่ต้องซื้อ โกยขึ้นมาไปขายเลย ในเขตบุรีรัมย์เนี่ยขายซื้ออย่างเดียว ทรายถูกๆ นี่กองหินเอามาเรียง ทรายไปขาย เอาซื้อหินมา มีแต่กำไร เพิ่นรวยวะ คนถูกข์ก็บ่รวยเบิดดอก
ฮะ
พันแคบได้ไก่ หางซิ่งไก่ หมาน หมานครับว่า
กุหลาบ
สองตัวแล้ว
มันคือฮ้อนแท้ตัวไก่
มากับมาหางซิ่งไก่ ได้ไก่สองตัว
เอาสองตัวเลย
เอาอีกบ่ล่ะ
เอาจักตัว
มัดขานำ โอ้ หมานแต่ว่า ซิ่งหมานแท้ซิ่ง มาฮอดบ้าน พรานแคบกับพาหางไก่ต้มปลา ได้ไก่สองตัว ต้มมื้อแลง คลิปนี้ไว้นี่ครับ คลิปหน้าถ่ายใหม่ดอก อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำแน่ รังสรรค์แชแนล ในช่องยูทูบนะครับ สวัสดีครับ